คุณผู้ชมพร้อมกันหรือยังคะที่จะไปไหว้พระฝั่งธนบุรีกัน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
สำหรับสัปดาห์นี้เราจะไปไหว้พระในฝั่งธนบุรีกันค่ะ ฝั่งธนบุรีหรือที่หลายคนเรียกสั้นๆว่าฝั่งธนนั้น หมายถึงเมืองน่าอยู่ของฝั่งทางทิศตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยา เดิมเป็นจังหวัดธนบุรี โดยมีคลองภาษีเจริญ เป็นหนึ่งในคลองสายหลักของฝั่งธนบุรีนะคะ ต่อมาในพุทธศักราช 2515 รัฐบาลจะมีมติให้ยุบรวมจังหวัดพระนคร ให้เป็นเขตปกครองรูปแบบพิเศษของประเทศไทย เรียกว่ากรุงเทพมหานคร เดิมชื่อว่านครหลวงกรุงเทพธนบุรี ฝั่งธนบุรีมีพื้นที่ประมาณ 450 ตารางกิโลเมตร สำหรับพื้นที่ในฝั่งธนบุรี ประกอบไปด้วยเขตต่างๆ จำนวน 15 เขตด้วยกัน เดิมมีเขตจำนวน 9 เขตได้แก่ เขตธนบุรี เขตบางกอกใหญ่ เขตคลองสาน เขตตลิ่งชัน เขตบางกอกน้อย เขตบางขุนเทียน เขตภาษีเจริญ เขตหนองแขม และเขตราชบูรณะ และเขตใหม่อีก 6 เขต ซึ่งแยกตัวออกมาจากเขตเดิม ได้แก่ เขตบางพลัด แยกจากเขตบางกอกน้อยในปี 2537 เขตจอมทอง แยกจากเขตบางขุนเทียนในปี 2537 เขตบางแคแยกจากเขตภาษีเจริญในปี 2540 เขตทวีวัฒนาแยกจากเขตตลิ่งชันในปี 2540 เขตบางบอนแยกจากเขตบางขุนเทียนในปี 2540 และเขตทุ่งครุแยกจากเขตราชบูรณะในปี 2540 ค่ะ สำหรับฝั่งธนบุรีนั้นเหมาะมากสำหรับใครที่ต้องการท่องเที่ยวแบบล่องเรือไหว้พระ เพราะตลอดการเดินทางด้วยเรือนั้น คุณผู้ชมจะพบกับบรรยากาศและวิถีชีวิตย่านฝั่งริมคลองค่ะ ในวันนี้วัดแรกที่เราจะไปไหว้พระกันนั้น นั่นก็คือวัดสุวรรณารามราชวรมหาวิหาร ซึ่งวัดแห่งนี้มีความสำคัญหลายประการเลยทีเดียวค่ะ ประการแรกนั่นก็คือวัดสุวรรณารามเป็นพระอารามหลวงชั้นโท ชนิดราชวรมหาวิหาร ประการถัดมาวัดแห่งนี้สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา และถือว่าเป็นวัดที่มีประวัติศาสตร์ที่สำคัญเกี่ยวเนื่องมาตั้งแต่ยุคกรุงธนบุรีมาจนถึงยุครัตนโกสินทร์เลยละค่ะ นอกจากนั้นภายในพระอุโบสถของวัดแห่งนี้มีภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนังที่งดงามมาก โดยเป็นฝีมือของจิตรกรที่มีชื่อเสียงในสมัยรัชกาลที่ 3 ค่ะ สำหรับประวัติความเป็นมาของวัดสุวรรณาราม นั้นสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เดิมมีชื่อว่าวัดทอง จนต่อมาในสมัยกรุงธนบุรี เมื่อครั้งที่พม่ายกทัพมาตีเมืองพิษณุโลก สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงยกทัพไปช่วย และสามารถจับเชลยศึกพม่ามาได้จากค่ายบางแก้ว จึงนำเชลยศึกมาประหารชีวิตที่วัดทอง หรือวัดสุวรรณารามนี่แหละค่ะ จนกระทั่งมาถึงในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงโปรดให้บูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ทั้งพระอาราม โดยสร้างพระอุโบสถ พระวิหาร กำแพงแก้ว มีเก๋งด้านหน้าทั้งสองข้าง และได้ทรงพระราชทานนามให้พระอารามใหม่ว่า วัดสุวรรณารามค่ะ นอกจากนี้สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถมีพระราชศรัทธาสร้างเมรุหลวงสำหรับใช้ในพระราชพิธีเพลิงศพเจ้านายและขุนนางผู้ใหญ่ไว้ที่วัดแห่งนี้ด้วย เนื่องจากตามประเพณีแล้วจะต้องนำไปฌาปนกิจนอกกำแพงพระนครชั้นนอก ซึ่งเมรุหลวงนี้ก็ได้ใช้มาจนถึงในสมัยรัชกาลที่ 5 เลยแหละค่ะ วัดสุวรรณารามแห่งนี้โปรดเกล้าให้ปฏิสังขรณ์อีกในสมัยรัชกาลที่ 3 หากพูดถึงบริเวณภายในวัด เมื่อคุณผู้ชมก้าวเท้าเข้ามาภายในวัด จะเห็นพระอุโบสถหลังใหญ่สีขาว ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมในสมัยรัชกาลที่ 1 ที่สร้างแบบฐานโค้งปากสำเภา ศิลปะสมัยอยุธยาตอนปลายได้นำมาผสมผสานกับระเบียบแบบแผนที่นิยมในสมัยรัชกาลที่ 1 คือ มีเสาทรงสี่เหลี่ยม ย่อมุมไม้ 12 มีระเบียงที่ด้านหน้าและด้านหลัง ช่อฟ้าใบระกาประดับกระจก หน้าปันจำหลักลายรูปเทพนม และรูปนารายณ์ทรงครุฑปิดทอง หากมองดูโดยผิวเผินแล้ว พระอุโบสถมีลักษณะคล้ายที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือว่าวัดพระแก้วนะคะ แต่มีความแตกต่างกันอยู่ตรงที่พระอุโบสถที่วัดสุวรรณาราม ไม่มีเฉลียงรอบ ส่วนที่ฐานจะเป็นฐานปัดทรงอ่อนโค้งปากสำเภา และเมื่อเข้ามาภายในพระอุโบสถ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระประธาน หลวงพ่อศาสดา พระพุทธรูปหล่อปางมารวิชัย ศิลปะสุโขทัย เป็นพระพุทธรูปที่ทรงสง่างาม และมีสวดทรงอ่อนช้อยงดงาม โดยเป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านมาชั่วอายุคนแล้ว มีการสันนิษฐานว่าน่าจะอัญเชิญมาจากสุโขทัยเมื่อครั้งรัชกาลที่ 1 เนื่องจากหลวงพ่อศาสดานั้นเป็นฝีมือช่างเดียวกันกับที่หล่อพระศรีศากยมุนีที่วัดสุทัศน์ค่ะ นอกจากความสวยงามและความน่าเลื่อมใสของหลวงพ่อศาสดาแล้วนะคะ ความสวยงามโดดเด่นของจิตรกรรมฝาผนังในพระอุโบสถ ก็งดงามไม่แพ้กันเลยละค่ะ เนื่องจากว่าจิตรกรรมฝาผนังที่นี่ถือว่าเป็นเพชรน้ำงามของจิตรกรรมไทยในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ